New Say Hello 4 เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .4 ต่อนะครับหน้าที่ 22 นะครับ หนังสือ Smile 3 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 ทั่วประเทศนะครับ ผมที่ใช้หนังสือเล่มนี้ Lesson 2 นะครับ ขึ้นบทที่ 2 นะครับผมคำสั่งบอกว่า listen จงฟังนะครับ point จงชี้ and และ repeat จงอ่านตาม ก็ฟังคลิปเสียงก่อนเลยครับผม
Students' Book, Unit 2, Lesson 2.
ลูกเนมประภาเทพบอกว่าคนดูเยอะครับ
Exercise 1. Listen,
ไม่เป็นไร ครับนะครูนันชินแล้วนะครับนะคนดูสองคนก็ไม่
point and repeat.
Spring,
เป็นไรครับ เพราะเป็นการบันทึกคลิปการสอนนะครับ
summer,
เดี๋ยวคุณครูก็ไปตัดต่อครับ
autumn, winter.
โอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับนะเมื่อกี้พูดทับเสียงคลิปนะครับนะ Spring นะครับ แปลว่าฤดูใบไม้ผลิอันนี้เราเป็นคนไทยนะครับ คุณครูเองก็เป็นคนไทยนะลูกนะก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันเป็นฤดูอะไรอย่างไรนะครับ เพราะประเทศไทยนั้นมีฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝน เอาเป็นว่าใบไม้ผลินะครับคำว่าผลิก็คือใบไม้งอกขึ้นมานะครับนะจากใบไม้หล่นมันก็เริ่มผลิใบขึ้นมานะครับคำว่าผลิเนี่ยเดี๋ยวลูกๆป.3 อาจจะไม่เข้าใจว่าผลิคืออะไร คือมันงอกขึ้นมานะครับ จากกิ่งของมัน Summer นะครับฤดูร้อนนะครับ Autumn นะครับฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงก็ทับศัพท์นะลูกนะก็เนี่ยนะครับ ตามภาพใบไม้มันก็จะร่วงหล่น เหมือนกับต้นยางผลัดใบนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาช่วงนั้นนะครับนะแล้วก็ Winter นะครับฤดูหนาวก็จะมีหิมะปกคลุมนะครับ ตามกิ่งไม้ใบไม้ในต่างประเทศนะครับ ก็4ฤดูกาลนะครับนะสำหรับต่างประเทศนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้น3ฤดูกาลดังนั้นมาดูแบบฝึกหัดข้อที่2มาดูหนังสือเรียนนะครับ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะหนังสือนี้เป็นหนังสือเรียนนะครับลูกเรียนบอกว่าสอนเรื่องอะไรครับ อันนี้ของหนังสือป .3 นะลูกเรียนนะหนังสือป .3 คุณครูทำป .1 ถึงป .6 อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะทำของม .4 นะครับนะเพราะได้หนังสือมาใหม่นะครับของม .4 Listen and match นะครับ จงฟังแล้วก็ให้จับคู่นะครับ the pictures นะครับ รูปภาพต่างๆ with กับ the sentences ประโยค ดังนั้นก็คือมีประโยคจากคลิปเสียงนะครับ มี 4 ประโยคนี้นะครับนะ ดังนั้นฟังคลิปเสียงก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะจับคู่
Students' Book, Unit 2, Lesson 2.
สวัสดี นะครับโค้ชหน่อยนะครับ
Exercise 2.
ผม FC อาจารย์ครับ
Listen and match the pictures with the sentences.
นับถือจริงๆ โอ้โห
Number 1.
ขนาดนั้นเลยนะครับหัวหน้าโค้ชหนุ่ยนะครับนะ
In winter, it's cold.
คิดถึงเสมอนะครับ
Number 2. In summer,
โอกาสนำพาได้รู้จักกันฟังคลิปเสียงก่อนครับ
it's hot. Number 3. In autumn, it's windy. Number 4. In spring, it's sunny.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือให้นักเรียนนะครับนะ จับคู่นะครับ number one ในที่นี้หมายถึงว่าข้อที่1นะครับนะ number one แปลว่าข้อที่1ข้อที่1นั้นนะครับคลิปเสียงบอกว่า in winter นะครับท่านนักเรียนดูรูปภาพเห็นไหมครับก็จะมีหิมะตกนั่นก็คือในฤดูหนาวนั้น it's cold มันก็จะหนาวเหน็บ ดังนั้นก็ให้นักเรียนจับคู่กับภาพนะครับภาพไหนครับลูกที่ภาพ A B C D นะครับที่จะคู่กับภาพที่1ก็คือภาพ B นะครับนะนี่เห็นไหมครับใส่เสื้อกันหนาวมือกอดอกเลยนะครับ พอข้อที่2นะครับ นะข้อที่2 in summer นะครับในฤดูร้อน it's hot อากาศร้อนนะครับดังนั้นก็จะคู่กับภาพไหนครับนักเรียน A B C D เนี่ย B คู่ไปแล้วนะครับ ก็ นะครับภาพ D นะครับนะภาพ D อันนี้คุณครูไม่ได้ขีดโยงให้นะครับนักเรียนก็ขีดโยงเองนะ ข้อที่3ครับผม in autumn นะครับในฤดูใบไม้ผลิในฤดูใบไม้ร่วงโทษทีครับ ใบไม้ร่วงนี่นะครับนะตามภาพใบไม้หล่นอยู่นะครับ it's windy it's windy แปลว่ามีลมแรงนะครับนะมีลมแรงก็จะคู่กับภาพ A นะครับเห็นไหมครับลมพัดใบไม้ร่วง แล้วก็ข้อที่4นะครับ in spring นะครับในฤดูใบไม้ผลินี่ดอกไม้ผลิบานเบ่งบานสวยงามเลยนะครับ It's sunny นะครับ sunny แปลว่ามีแสงแดดจ้านะครับนะ คำว่าแสงแดดจ้าในที่นี้นะครับก็ยังน้อยกว่า คำว่า hot นะครับนะนี่ข้อภาพดีนี่คือ hot นะครับ hot ดังนั้นก็จะคู่กับ ข้อที่2นะครับนะ hot จะคู่กับข้อที่2แต่ถ้า sunny นี่นะครับก็คือภาพ4นะครับนะภาพ4 sunny คำว่าแดดจ้าในที่นี้เดี๋ยวถ้าแปลให้นุ่มนวลลงกว่านั้นก็แปลว่าอบอุ่นก็ได้นะครับหรือแปลว่าสดใสสว่างนะครับนะ สดใสสว่างก็ได้นะครับเพราะถ้าแปลว่าแดดจ้าเดี๋ยวมันจะหมายถึงร้อนนะครับ ดวงอาทิตย์จ้าอย่างนี้คือร้อนนะครับนะ hot แต่ดวงอาทิตย์อย่างนี้นะครับไม่จ้าเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็น sunny นะครับก็จะคู่กับภาพ4 นี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ 22 นี้จบเร็วเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.